ว่านี่พากันคิดบ้างว่ามันคู่ควรกันหรือไม่ และสองตายายมาเบาใจของเขามันหอนหิงเดละดอง
ใจเย็นๆไปกับเสด็จ
ละคันบ่แม่นความจริง คือดังคำกล่าวเอาใจเท่าสีเท่าตาย โทษของการก้าวไรพระโอรสคือ ประหาร ละสร้างบ่เจียมสังขารเบิ่งแน่ตีดินกับฟาง ละสู่สมานกาเอาว่าจามาบอกกล่าวว่าโอรสของเขา นัดลูกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ขอโอ้ยนอ เวน โอ้ยละนาง
พระธิดาซื่นหรือว่าพระธิดาซื่น
นี่ยาย การจะมาทุเทียนแบบนี้โทษถึงประหารชีวิตเข้าใจป่ะยาย
เกิดปากเข้าใจไปคะเสด็จพี่
ใจเย็นๆก่อนพระองค์ กันพระองค์ว่าเสียเอิญพระโอรสปิ่นทองมาถามกันเลยไหมคะพระองค์
แม่แล้วไปคะเสด็จพี่
เอิญมาใส่หลัง
ปิ่นทองเอ้ยออกมาให้พ่อกับแม่ถามความจริงมันกันนะลูก
ว่าไงท่านพ่อฮะ ถวายบังคมพระยาเสด็จพ่อเสด็จแม่
พ่อสุขมีแก่เจ้าพินทอง
มีเรื่องอะไรน้องคือเสียงดังแต่น้องพะยาค่ะ
พินทองจงฟังให้ดีลูกนาย เดี๋ยวนี้มีตากับยายเขาว่ากล่าวหาว่าเจ้าจะเป็นลูกสาวเขาไว้
ข้าพเจ้า
แล้วสิไปสู่ขออันนี้มันเรื่องจริงหรือไม่ว่ามา
เออ
ปิ่นทองให้ลูกภาษาสักแล้วก็คำได้ลูกหลาความจริงเป็นจังไดลูก
กล้ามากปะเนี่ยฮะ คือว่า
ปิ่นทอง
มันคือความจริงพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สั่งว่าแต่ลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้แต่ลูกรับปากไปก็ยันมาลูกจากที่เบาขึ้นซื้อลูกพ่อได้หักพ่อได้มาเลยได้พะยาค่ะ
ปิ่นทองกษัตริย์ตามันขึ้นข้างบนได้เข้าใจบ่
ลูกเข้าใจดีพะยาค่ะ
รับปากคนแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ได้ลูกหลา
เสด็จแม่ลูกเห็นมาได้ดอกพะยาค่ะ
สั่งว่าแต่ลูกเอาล่ะคุณยาย
ไปค่ะพระองค์
แล้วลูกสาวเจ้าล่ะอยู่ใสมานำบ่
มานั่งอยู่ไปค่ะม่อมฉันไปเอิญก่อน แก้วเอ้ย จ้า เข้ามานี่ลูกละ จ้า เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวอีแก้วมาอีหลีต่อฮะ
ไม่อีหลีตัว
โอ้ยอีแก้วมาอีหลีบ่ โอ้ย เสด็จพ่อเสด็จแม่ ผู้นี้เหรอพะยาค่ะ
สั่งว่าแต่ลูก
โอ้ย
นี่ที่ปิ่นทอง
ผู้นี้เหรอพะยาค่ะ ผู้นี้เหรอพะยาค่ะ
ไม่แก้ว จ้า ปวดขี่ไปขี่กันเด้อ
เดี๋ยว นี่มันมาหรือคนกันแน่บ่เฮ้ย
คนพี่คะ
คนยี่หลีติ
คนที่ดีแหละคนเหนือคนโตล่ะพี่คะ
เฮ้ย หันมาคนเดียวมึงน่ะคือจังพอกินบ่วงว่าแต่สั่น บางจังนึงจังบักเกียบเพียลงนี่เว้ย
โอ้ บ่คือดอกเสด็จพอ
คือยังเงี้ย
คือจังลิงโกสูงนี่แหละพะยะค่ะ เสด็จพอเบิ่งที่ล่ะผู้หายกับผู้หายแต่ยานกันแต่ยานปะเนี่ยลูกเราบ่ได้ดอกเสือลูกแน่พะยะค่ะ
โอ้ย แล้วบ่ได้มันก็มีหมีอยู่เด้อ
โอ้ย
ที่บ้านมาหา
โอ้ย
เว้ย
ไม่น่าสั่นวะ
ที่บ้านลูกกับสาวผู้สูงทองอ่ะ เมาแล้วก็ไม่มีสัจจะ เมาแล้วก็ไม่เป็นว่าเมา เห็นว่ามันตาหน้าตาจังซี่นะ มันมีบ่คือมือนมองไหน ที่บ้านก็สิถอดให้เบิ่งนี่แล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย เอาละเอาละ ส่วนนางแก้วเราปัจจุบัน
จ้า ลูกไผ่
นางแก้ว
ลูกไผ่เจ้านั่นล่ะพ่อปูงามบ่
โอ้ยหน้าคือปลาดุกรัสเซียนี่เว้ย นางแก้ว
จ้า
ไอ้ที่เจ้ามาวันนี้เจ้าต้องการสิ่งใดกัน
อยากได้ผัวพี่คะ
เจ้าได้ผู้ใด
น่ะเด้ ซื้อขาวๆเฮ็ดหน้าเบิ่นเบิ่นฮาลันปิลิงน่ะเด้พี่คะ
โอ้
ผัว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 
เศร้าเนี่ย
พ่อขาว
โอ้ย
เอาละเอาละ ในเมื่อพระรถเป็นท่องก็เป็นเช่นกันเราเสียความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
จ้า
นางแก้วจงฟังให้ดี
พี่คะ
เราให้เวลาเจ้า7 วัน
เอ้ยเสด็จพ่อ
7 วันเลยแต่งงาน
7 วันอย่างนี้ลูกบ่ได้หาบ่ได้หวังมาเลยพะยะค่ะ
เจ็ดมือบัด
เฮ็ดหยังล่ะพี่คะ
ให้เจ้าไปนำเขาพระสุเมรุมาตั้งบรรณาพระราชวังให้ได้ทำได้โดยอภิเษกรถแต่ถ้าทำไม่ได้ถือประหารต้องครอบครัวจำไว้
เกียงใจเกียง
โอ้ ย จะเป็นหาแนวยากเห็นมันอยู่ใส่เนาะ
อยากเห็นบ่ได้ดอกเสด็จพ่อรักแท้ซะเหลือเกิน
โอ้ย
เชื่อพอแล้วมันได้ก็
พ่อจ๋า เขาพระสุเมธมันอยู่ไหนล่ะ
ไม่ ไปวัดไหนกับพ่อวัดนั่นละ
บ่
นะ
มันคนละเมน
เอา
อันนั้นเมนเผาศพ
เอาตี สีควันออกสีท่าอูลูดไปให้เบิ้ลเบิ้ล
ปูปูพ่อปู ปูจ๋า เจ้าเห็นแล้วมันอยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะมันมีอยู่วัดหนึ่งเหรอบอก
วัดน้องเหนียง
มันคนละเมน ต้องเขาพระสุเมรุเท่านั้น
โอ้ยพ่อขาแท้แน่นอนที่พ่อ
เออ
บอกแก้วแม่มันอยู่หม่องไหนอ่ะ
บ่เคยเรียนตี
บัว
โหอยู่ว่าอยู่ไสนั่นน่ะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่หน้าเสียสารคามนี่ล่ะ
คือไปอยู่หม่องนั้น
ไม่เคยดูแผ่นซีดีหรือไง
บ่จะเทีย
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
จังใดล่ะ
ฉันคอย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 
เช้าเนี้ย
ขี้เดียดปาก
จากว่าหยังดอก
อย่าลอย
แต่ว่าหูแล้วล่ะมันอยู่
อยาก
พ่อบัว มันอยู่หน้าเสือกนั่นเป็นไงเดือนพ่อหลังน้อยแผ่นดีค่ะ
เป็น
โอ้เดือนแผ่นหลังน้อยพ่อดีค่ะ เดี๋ยวเอามาให้เด้อ
ดีแต่ทำได้ละดี
จ้า
แต่ทำอะไรระวังไว้ถึงปานต้องครอบครัวจำไว้นางแก้ว
ดีค่ะ ที่รัก
หกปาก
ที่รักจ้า
หกปาก
โอ้ยแขวชัว
เออเบามากมึงสิเบายัง ไปนี่จะไปใส่กับไป
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย แต่ว่า
แบบไหนแบบไหน
หัวบอกไปค่ะพระองค์สิปิดพวกแล้วเอาไม่ได้
ไป
แบบไหน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหัวบ่หลุดเอาเองเอาเอง หัวบ่หลุด
แบบไหนแบบไหน
แบบไหนจะถึงใจพวกเจ้าข้ามาสุขเขาจังสันจังสี่ เลือกเจ้าเจ้าของไหนเออ
ไปเข้าห้อง
พ่อตัวไปค่ะพระองค์มังสันไปนีบอลแล้วนะ พี่นาว่าสิมาอยู่กับพวกมังดอกไม่แพงมังสันติดหนีเพื่อน
ไป
อันเดี๋ยว
ไม่ยัง
อันเห็นว่าสิไปห้องสองบ่ไหมคะ
เออ
อันพระองค์ไหมคะ
ไปทางไหน
เราทำได้สีเขาไปเห็นยังไหมคะพระองค์ อันพระองค์รับตำแหน่งนี้ยังไหม
อีหาถ้อยซีน
อีผากสุกมอนมึงให้เพลงดาคนบ่เปลี่ยนอยู่เอามันดี
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
ไปพอ ตอก โอ้ยอีผีขี้กับมอนมึงไอ้นอเหอะ ด่าคนบ่เปลี่ยนอยู่
คนไหนคะตัวอะไรไปในพระเหรียญดีแต่เบียร์เอ้ย
เจ้าเนี่ย
น่าสงสารนางแก้วทั้งครอบครัวนะพี่ค่ะเสด็จพี่
ไปสงสารมึงเลยแก้วพี่บ้าต้องครอบครัวได้หนิ
นางสิเอามาได้จังใดไปค่ะเสด็จพี่เขาพระสุเมนนั่นแหม่
ดีแล้วว่าบ่ได้ดีแล้วนางคือจังไม่เงายังไปอ่อนซ่อนอยู่เออ
จอมวางแผนอยู่ไหมคะ เรามารู้ตัวนางแก้วทั้งตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไผ่เล่าสิยกไว้ แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ ไปพาว่าภาษาคน ต่อให้ทรงมีมนต์ก็อย่าหวัง สิทำ ได้ ข้าเก็บเช็ดไอ แล้วบ่ เจ้า
ยังไปอะไรอาวรณ์ พี่น้องเอ้ย อย่าไปฟังความแม่เจ้าเด้อปกติแล้วแม่เจ้าจะบ่ค่อยปกติเท่าใดเด้ พ่อกับพ่อทนเด้
กษัตริย์เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่กับพักผ่อนดีกว่าพะยะค่ะ ไปเสียน้ำมันเอ้ย เข้าไปหาแลนบาวดีกว่าดีว่าองค์หญิงไป ขอเสียงคนอยากโยฮันเตยล่าเนี่ยเร็ว พิเศษบางฮัก วัดศิวดลสุขสุขคนเด้อแม่เด้อ
ก็อยากหยอกหยอกให้ด้วยหัวใจหลง
ตามเวลาละลายแล้วคำสัญญามันจากน้ำแข็ง โดนไป ตอนน้องไก่มีความจริงใจไม่เหมือนกันตอนน้องไก่มีความจริงใจไม่เหมือนกันตอนคืออย่างน้องไม่เห็นแต่ยอมมาสั่งไอ้นะปฏิหารก็คือห่างกันความสัมพันธ์สมัยยอมกันได้ ค่อยๆอยู่ใจเพราะเราไกลกันเหลือเกินค่อยๆห่างเหินแต่เกิดเพื่อการสื่อสารเพราะอายุห่างก็มีคนเสียเปรียวพลันก็เข้าแก่กันกีดกันให้เราแยกทาง แยกทางเพราะความห่างเหิน เส้นทางเดินน้องของพี่จะมารักหวานคารมปากความรักมันไอหมอกจางมีเพื่อนร่วมทางคงไม่ใช่ไหม การดา ใช่ก็เปล่าคำสัญญาของไอ้มาโซใช่ก็เปล่าคำสัญญาของไอ้มาโซหนาวโซจะนั่งลงตกกระเซกับใจจะไหล จะเป็นใช่ไหมภาษาหัวใจว่ารักแค่เพียงลมปากพูดแล้วก็ลอยจางหายรักแท้อยู่ใกล้ยอมแพ้คนใกล้เอาใจแค่เจ้าที่ไม่ที่จึงซึ้งในดวงเดียว เป็นแผลใจได้ใจอายเป็นแผลใจได้ใจอายมันก็หมายจบแล้วจนสิ้นผู้มาเก็บมันก็เบาเรื่องร้อยลองปล่อยนะจักลองคิดว่าเจ้าเขาแล้วก็ได้โตที่ไหนแก้ไปจากรักรักเอว่าความหวังลง รักรักเอว่า ความหวัง ลง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รักไปนะครับ ขอบคุณพี่ตุ้มขอบคุณพี่แอนด้วยนะครับ ขอบคุณบางครั้งที่วัดศิวดลนะครับ ใจมองไม่เห็นเธอฝันเจ้าเจอความเศร้ หอบเสือหอบหมอนมานอนเฝ้าหัวใจเจ้า เธอทำมาจากคำยามเศร้าอีไอก็ดูแล มอบรักแท้เป็นยารักษาหัวใจซ่อมแซมให้ทุกอย่าง แต่เมื่อแพ้ใจจางก็กลับมาเจ้าก็ลา จากไป ยิ่งอาบอายให้มองแต่เพื่อน้องก็ต้องทนให้ได้ เป็นผู้หมดความหมายพาใจหมดความรอ ตรอง จนมันลมมาพัดส่งของคืนจนมันลมมาพัดส่งของคืนไปถึงใจเจ้าใจใจมอง ตอนนี้กลายเป็นอายต้องเงาเรื่องราวเก่าๆยังเฝ้าคอยตามยามเธออาจไม่ช่วยเขาเยียวยาแต่รักษาตัวเองพอได้ยามเจ็บยิ่งจนหัวใจสุดวิสัยลบรอยความ จำ ทำไอ้ละอาจไปรักษาไว้ในหนอใจพี่ทำไอ้ละอาจที่ไปรักษาไว้ในหนอใจพี่แพ้เป็นคดีบ่มีมือลบทางเจ้าที่ไปอาจารย์ให้กังขาไปไม่อยู่กลางงานกันไกลเสียใจยังเศร้าเสียไปเจ้าก็มา เอาละมาให้มันมาหัวใจมาเจ็บไม่มีทางเย็บแล้วใจพี่มันสลายหมดแล้วความหวังหมดพลังแรงใจแล้วอายหมดค่าแล้วอย่าทำใจที่แพ้ตาย ฟัน ละลง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักหน่อยครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
จะออกมารู้ไหม